ฤกษ์ดี เก้าคู่รักดารา เปิดตัวหวานใจรับวันวาเลนไทน์ปี หกเจ็ด เดือนแห่งความรัก จะมีคู่ไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ แน็กชาลี เรียกได้ว่าหวานน้ำตาลเรียกพี่ไปแล้วสำหรับแม่ทัพแน็กชาลี และจีกามิน ติ๊กต็อกเกอร์สาวคนสวยชาวเกาหลี ที่ตอนนี้ทำเอาแฟนๆฟินกันทั้งบ้านทั้งเมือง และเป็นคู่ที่ชาวด้อมหลายคนนั้นต่างลุ้นและเชียร์กันหนักมาก ล่าสุดทั้งคู่ได้เจอกันแล้ว พร้อมเผยโมเมนต์สุดน่ารัก ขณะที่แน็กชาลีพากามินนั่งรถตุกๆ และร้องเพลงรักคู่กัน และทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน งานนี้ทำเอาแฟนๆใจฟูไม่น้อยเลยล่ะครับ นิวเคลียร์หรรษาหลังจากอยู่ในโหมดโสดสวยแซ่บมาตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล่าสุด สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นิวเคลียร์ก็ได้ฤกษ์ grand opening ความรักครั้งใหม่ โดยการโพสต์อินสตาแกรมเป็นภาพดินเนอร์พรีวาเลนไทน์หวานฉ่ำกับไฮโซหนุ่มโปรไฟล์เลิศ นามว่าศรีละพีใจดี ทายาทตระกูลหมื่นล้านแห่งอาณาจักรแกรนด์โฮม พร้อมติดแคปชั่นชวนเขินว่าวาเลนไทน์นี้เราไม่เหงาและ งานนี้เหล่าบรรดาเพื่อนพ้องเข้ามาแซวและร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวละครับ ดีเจมะตูมเตชิน พิธีกรและนายแบบชื่อดัง ล่าสุด สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวคู่กับหนุ่มรายหนึ่ง ในลักษณะที่อีกฝ่ายนั้นนั่งโอบไหล่เจ้าตัวที่น้ำตก พร้อมแคปชั่นอีโมจิหัวใจสีแดง งานนี้ทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับฮือฮากันหนักมาก แห่คอมเมนต์แซวเจ้าตัวกันเพียบเลยทีเดียว แอนชิลีสกอต มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ล่าสุดนั้นได้ออกมายอมรับว่าเลิกลากับแฟนหนุ่มนักกีฬารักบี้ จบรัก สาม ปี แต่วันวาเลนไทน์ปีนี้สาวแอนชิลีไม่เหงา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แถมหัวใจของเธอนั้นก็ยังกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งแล้วล่ะครับ เพราะเจ้าตัวนั้นได้เปิดตัวชัดเจนว่ากำลังคบหาดูใจกับนักเตะหนุ่มเควินดีลมลำ ดีกรีทีมชาติไทยจากสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี หลังจากที่ถูกจับตาความสัมพันธ์เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา เรียกได้ว่าตอนนี้กระจ่างและเป็นที่แน่นอนแล้วล่ะครับ ท็อปเลซี่ล็อกซี่ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับหลายคนนั้นสงสัยเป็นอย่างมาก เมื่อหนุ่มท็อปและน้ำกันกุลณัฐนักร้องสาวจากบ้าน เอ เอฟ ออกมาลงภาพคู่แนบชิดน่ารักน่ารักลงอินสตาแกรมส่วนตัวของตัวเอง จนคนบันเทิงและแฟนคลับแซวว่านี่คือการเปิดตัวหรือเปล่า แต่ก็ต้องรอความชัดเจนอีกครั้ง เพราะไม่รู้สถานะตอนนี้ของทั้งคู่นั้นคืออะไรนั่นเอง กวาง เอ บี Normal เรียกได้ว่าเปิดตัวหวานไม่เบาเลยทีเดียว สำหรับความรักครั้งใหม่ของหนุ่มกวาง เอ บี Normal กับนักแสดงสาวเพลงกวิตาที่ได้ออกมาลงรูปหวานชื่น พร้อมเปิดใจว่ากำลังศึกษาดูใจกันในสถานะแฟน ล่าสุดหนุ่มกวางก็ได้ออกมาตอกย้ำความหวานอีกระลอก ด้วยการลงภาพที่ไปถ่ายรูปในตู้สติกเกอร์กับสาวเพลง ซึ่งแต่ละช็อตนั้นก็หวานกุ๊กกิ๊กกันไม่เบา พร้อมลงรูปอวดความหวานผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวและแคปชั่นว่าวัยรุ่นตู้ติ๊กเกอร์ ทูศิราชไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการ แต่ก็ไม่ได้ปิดสำหรับคู่รักใหม่ของวงการบันเทิง อย่างหนุ่มทูศิราชกับนักแสดงสาวหญิงอาณดา ในขณะที่ทั้งคู่และเพื่อนๆได้ไลฟ์สดขายเสื้อผ้า บอกเลยว่าแฟนคลับต่างตัดช็อตนี้ออกมาแชร์ ชมความน่ารักเหมาะสมของทั้งคู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ เมซิลิน นักแสดงสาวสวยมากฝีมือจากวิกหมอชิต ที่ตอนนี้หัวใจเป็นสีชมพูกลับมาฟุ้งฟิ้งอีกครั้งแล้วล่ะครับ หลังอกหักจากชายแท้ เปิดตัวแฟนใหม่สาวหล่อนอกวงการดีกรีเชฟ นามว่าคุณเอิง ยืนยันรักหวานแหวว ลงภาพคู่เปิดตัวกันไปเลยสิครับ ปิดท้ายกันที่นกอุศนี ดูเหมือนว่าตอนนี้หัวใจจะกลับมาเป็นสีชมพูสดใสอีกครั้งแล้วล่ะครับ หลังโพสต์อวยพรวันคล้ายวันเกิดของตัวเอง พร้อมภาพคู่สวีทกับพิธีกรรุ่นน้องอย่างคุณหมวยนิธิตรา ซึ่งทั้งคู่นั้นเพิ่งได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในรอบ สิบแปด ปี ซึ่งก็มีเพื่อนดารานักแสดงและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แซวความสวีทหวานของทั้งคู่กันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ